สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้หลังจากที่เราออกเดินทางมาประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้เรามาถึงที่
อะไรทำอะไร
อะไรนะเขาจอมทองเหรอ
อืม
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ถ่ายเรื่อง
ครึ่งทางแล้วค่ะบรรยากาศก็คือดีมากค่ะทุกคนอยากเห็นก็เดี๋ยวส่งกล้องมาค่ะเพราะว่าตอนนี้ ถ้าครูซันขึ้นมาไม่ได้ก็คือ
สวยมากค่ะ
ดีมากบอกแล้วว่าต้องออกเดินทางแต่เช้าเพราะว่าถ้าไม่ออกแต่เช้าเราก็ จะร้อนแดดแบบนี้ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ฮะครูเฟิร์นกับครูจอยฮะ ไปเลยฮะเพราะเหนื่อยมากแล้วครูซันก็สภาพบ๊อบจะนับฮะ
ไว้
อย่ายิ้มตาม
ไม่เห็นเราไหมอ่ะ
ไม่ใส่หมวกมันก็น่าดัก แล้วไม่ดึงเสื้อนะ
มาถ่ายให้หน่อย
ต่อไปนี่ชันแล้วนะ
เฮ้ย ถ่ายพี่จอยก็ได้เราอยากขึ้นไปตรงนั้นนะแต่เราขึ้นไม่ไหวเว้ยเพราะว่ากางเกงเราจะขาด
จอยดูแจ๊บใช่ไหม จอยดูแบบ อ๋อแสดงว่าต้องมีคนขึ้นมาแต่งกิ่งไผ่อย่างนั้นน่ะ
อะไรคะ เคยมาทำอะไร
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเนอะจะไม่ทำอะไรที่นี่
ไม่เหนื่อยเลยค่ะไม่เหนื่อยสักนิดเดียวคือแบบ
เหนื่อย
แค่นี้คือ
อ่ะ
เขาเอาอุปกรณ์ขึ้นมาหล่อพระจากไหน เขาเอาขึ้นมายังไง เขาเอาขึ้นมาด้วยวิธีไหน เราสงสัยไง เรา
ไม้ไผ่อ่ะเราชอบไม้ไผ่นะที่ที่แน่แน่ดูนะ
เราคุยคนเดียว
ข้อมันจะยาวและสีเทาอ่ะ
อืม
สวยแบบดูดูลำตรงอ่ะน่าจะมีประโยชน์
เป็นไม้ไผ่เมืองหนาวเนาะอากาศหนาว
อากาศหนาวเรา
โอ้
เพราะตอนนี้อากาศหนาว
<laughs>
ตอนนี้จากหนาวๆก็จะร้อนแล้วนะคะ
อืมจากปีนปีนแล้วก็แบบ นี่จะมีพระพุทธชินราชหรือเปล่า
ใช่
สวยมาก
พุทธชินราช
ไม่
ลงทางไหนอะ ต้องเดินไกลอีกเหรอ
ลงข้างล่าง
อันนี้มันอร่อยนะ
อย่างเขาคนละอย่างกัน อันนี้จะแผ่นเป็นแผ่นใสๆเหมือนข้าว เหมือนข้าวแคบพี่เพลินข้าวมาทอดโรยน้ำตาล
เราลงมาจากเขาแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านครัวอะไรนะ
แค่ไม่มีงาไม่มีอะไรเฉยๆเป็นแป้งแล้วมาทำเป็นแผ่น
ครัวใจดี
ครัวใจดี
กลมๆตาก
อร่อยที่สุดในซอย
แห้งแล้วมาทอด
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว แล้วก็ ทุกคนกำลังสนุกสนานกับการกินข้าวว่าว คุณมายบอกว่ามันคือข้าวว่าว
ใช่ มันคือข้าวเหล้า
เป็นยังไงเราที่โดนหลอกมา
รู้สึกว่าก็สนุกดีค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย
มาอีกไหมอ่ะ
มาค่ะ หน้าตาดูทุนทุนนอนล็อกแรกเลิกลัก
เออ
เขาจริงจังกับการ
ต้นละมุดเหรอ
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณโซเฟอร์ของเราที่แบบ
กินมาก เขาจริงจังกับการกินมาก
ก็หิวเลยเพื่อน
สงสัยหิวดอก
โชเฟอร์โชเฟอร์อันนี้โชเฟอร์ทุกคน ถือว่าขาขาแบบขาสั่นอะ
เหนื่อยแล้ว
ขาสั่นนิ่งนิ่ง
แล้วขับให้ก็ได้
ขาสั่นแบบไหนนะ คู่เมย์ก็ขาสั่นนะ ขาสั่นไหมขาสั่น
ขาสัตว์ขาเหี่ยน
ขาสั่นเลย
แบบพวกมิวเรียกว่าขายเหี่ยนด้วย
ขาเหี่ยว่าพี่เหมียวจะว่า
พยายามที่แบบจะจะก้าวขึ้น
เออ
ก้อนหินจากจากไปข้ามนั้นแล้วอ้าวทำไมคนอื่นเขาเดินไปง่ายจังวะเลยถ้ากางเกงตึงก็ไม่ใช่
คือข้าวไป
เขาไป
ฉัน
ไม่ได้
รายงานตัวที่ไหนที่เขต
ฉันยืดไปแล้วขาฉันไม่ถึง
ขาฉันสั่นไหมเธอวะ
หรือว่าเขาไปกสจก่อน
ไปกสจ
ไปเทอร์มินอลเหมือนเรา
ไปเทอร์มินอลเหมือนผู้พี่ไหมรุ่นเทอร์มินอลเหมือนผู้พี่ไหม
ไม่ต้องไปกสจ
แต่เฟิร์นอะไปกสจ
เดิมเซนทรัลเซนทรัล
เอ้ยรุ่นรุ่นเทอร์มินอลเฮ้ย
พี่น่ะไปเลือกอยู่กสจดิ แล้วก็ แล้วค่อยมา